สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับผมบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาในลักษณะแปลกๆจักหน่อยครับ อ่า พอดีมาตลาดก็เลย รู้สึกว่า หิวหิวข้าวพี่น้อง มาแวะ ร้าน ร้านหมี่เวียดนามเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม บ้านเราก็สิแม่นร้านก๋วยเตี๋ยวแหละ สิแม่นก๋วยจั๊บญวนหรืออิหยังนี่แหละพี่น้อง เลยแวะเข้ามา กินลองเบิ่งเนาะหิวข้าวพอดีครับหิวข้าว นี่ครับมื้อนี้ แวะมากิน หมี่เวียดนามเนาะพี่น้อง นั่งท่า แม่ค้ากำลังเฮ็ดให้อยู่มายามมื้อเช้าครับแต่เช้าอยู่ดอกสองโมงกว่าสามโมงนี่ล่ะ มาตลาดครับก็เลย รู้สึกว่าหิวหิวข้าวจักหน่อย กินข้าวเช้าจักหน่อยมื้อนี้ครับกิน เอ่อ หมี่เวียดนามเนาะ แม่ค้ากำลังเฮ็ดให้อยู่ หมี่เวียดนามหรือแม่นก๋วยจั๊บญวนนี่ล่ะถ้าแม่นบ้านเราเอิ้น นั่งท่าอยู่พี่น้อง บรรยากาศรอบๆหน้าร้าน ร้านน้อยๆริมทางครับ ร้านน้อยๆริมทางเนาะ มาแล้วพี่น้อง หน้าตา นี่แหละ นี่แหละพี่น้องหน้าตาก๋วยจั๊บญวนหรือมันอิหยังนี่ล่ะหมี่เวียดนามนี่แหละภาษาเวียดนามก็มีอยู่ครับเขาเว้าอยู่ว่าหั้นจื่อบ่ได้ โอ้ ขออนุญาตกินจักหน่อยก่อนพี่น้องหิวข้าวมื้อนี้ แขกก็บ่มีปานใดพี่น้องกำลังแต่เช้าอยู่ โอ้ โอ้บ่มีผู้ถือกล้องให้เด้อบาดนี้ เบิ่งหน้าตาเด้อ กุ้ง นี่พี่น้องนี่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  นี่เส้น ถ้าแม่นบ้านเราก็สิแม่นก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ มี มีหยังนี่มีหมึกมี มีไข่ ไข่นก มีไข่นก อืม นี่พี่น้อง หน้าตาปรุงแล้วก็สิประมาณนี้แหละ กินพอแก้หิวจักหน่อยพี่น้อง รสชาติก็บ่คือก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาแล้วจืดๆเนาะ พอกินได้พี่น้อง
ทาง
อ้าว
กู
หลังจากกลับจากตลาดแล้วก็
สอบไปสอบมาพ่อ
นี่แหละพี่น้องกับข้าวกับน้ำ
พ่อกับกูบ่เคยเก็บมานำ
อยู่ในตลาดก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศตลาดเพราะว่าก็ ถ่ายลงคลิปไปหลายคลิปแล้วเนาะพี่น้อง
ย่างหาอยู่มื้อเช้า
อันนี้กลับมาจากตลาดแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือหน้าตาของ กับข้าวเที่ยงมื้อนี้เนาะพี่น้องเมนูอาหารเที่ยงมื้อนี้ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับผู้บ่กินเนื้อดิบเนาะอันนี้เป็นลาบดิบเนาะ แบบฉบับลูกอีสานครับพี่น้องครับ มีหลายอย่างหลายแนวครับอันนี้ลาบเนื้อลาบงัวบ้านเฮาเนาะ อันนี้หมูอาหารเจ๊กครับนี่ สำหรับผักนางอ่างหญ้า นี่ข้าวเหนียวพร้อมเรียบร้อยครับ
สูตรหาสูตรสูตรสูตร
อืม เอ้าบ่เฮ็ดสุกบ่เฮ็ดดิบติ
เนาะ อันนี้ตับเนี่ย
อืม ดิบผมกินอยู่พุ่นแล้ว
อันนี้ตับลวกเนาะอันนี้ตับลวก แก้วบีอันนี้แก้วบีตับลวกแก้วบีลาบขม
อันนี้ตาตายังสิกินได้นี่
ขาดอย่างเดียวต้มแซ่บพี่น้อง
ผู้ใดมักส่วน
<laughs> ลาบขม ตับหวานแก้วบี แล้วก็ตามด้วยอาหารไต้หวันเนาะนี่จานนี้
เอา
เป็นบรรยากาศ ข้าวเที่ยงมื้อวันอาทิตย์เนาะพี่น้องวันอาทิตย์ที่สี่ เมษายนสองห้าหกสี่เนาะพี่น้อง
ว้ายตังออกวันเสาร์มันจะออกให้บ่ล่ะ
โอ้ยมันไม่มันออกมันไม่ออกแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
ไม่เห็นมันออกสักที
มามา มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้องครับ
อยู่มาตั้งนานไม่เห็นวันออกวันเสาร์สักที วันจันทร์พุ่น
จันทร์เนี่ย
ไม่เคยมีวันศุกร์กับเขาหรอก
เอ้ย
นั่นล่ะมันจังดีจังบ่อังกัน
เราไปส่งตังค์มันจะมีคนต่อคิวหลายสิ
อืม
มีโล่งปัดเลย
ให้เขา
เขาก็ออกแต่
ออกไปก่อน
วันศุกร์ไปแล้วซุมอื่น
ออกวันจันทร์ที่ ก็ต้องไปต่อคิวดีตัว
อืม
ปุ๊บส่งปั๊บ ยอดยอด ส่งตังค์ในที่นี้โอ้โห
ดีกว่าเขาเลย
ดีเขาขึ้นมาอีกห้าสิบบาท
สองบาท
สองบาทสามบาทสิบบาทแค่นั้นเองขึ้นมา
มันก็แม่นอยู่เด้อเหรอเขาบ่ได้ส่งพร้อมเขายอดมันก็ขึ้นเนาะ
อืม ช่วงหลังๆแห้งหลายมือแห้งขึ้นหลาย
พี่น้องผมผู้เฮ็ด บ่ทันแล้วก็มี
แต่ว่ามันบ่แน่ดอกเพราะว่ามันขึ้นอยู่หน้าเทศกาลเขายังไงขึ้นก่อน
เนาะ อันใดแล้วก็กินก่อนเนาะ
เพราะมันถือสงกรานต์พอดีเนาะเขาหัวคนต้องส่งเงินกลับบ้าน
อืม
กินไปเรื่อย
แต่ว่าน้ำมันแพงขนาดนี้เนาะน้ำมันขึ้นแบบอลังการงานสร้างเลยสี่สิบแล้วบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ได้ อ่าลาบเนื้อใส่ข้าวเที่ยงเนาะ มี ตับลวกพร้อมแล้วก็แจ่วดีพร้อมเนาะมื้อนี้ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับพี่น้อง
ตัวละเจ็ดแปดบาทอยู่นะตัว อยู่ในฝาตัวละสิบบาท
ขออนุญาตบาดคำเด้อสำหรับผู้บ่กินดิบเนาะ
สองร้อยกว่าร้อยกว่า
จริงๆอะไรตัวตัวตีเป็นตัวสิบ
สิบกว่าบาทเดียว
บาทเลยกุ้งอืมสิบกว่าบาท
บ่ขมปานใดติ
กุ้งช่วงนี้แพงเลย อีกสองสามเดือนถึงจะถูก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินกุ้งเลยเพราะมันแพง รออีกสักหน่อยโลละ สองร้อย
กุ้งมาก็มันแพงบ้านเรามีกันสองร้อยกว่าเหมือนกัน
กี่การ
ถ้าตัวน้อยๆก็ถูกนะตัวใหญ่ก็แพง
มามาสอน
ครับผมจัดจัด
เอาให้ล่ะ
มาลูกพี่มา
ให้ล่ะแนวโจกเข่า
โอ้บ่ได้กินเขาวได้อปะน้ำรถน้ำรถผมมันกินเขาวนี่
หืม บ่ให้กินข้าวด้วยนี่ติเอาซั่นนะ
บ่เลยผม
โอ้อันนี้ตามด้วย
ยังสวดเลย
ของสด ปาด มักสดก็มีมักลวกก็มีเอา
กินนี่กับข้าวมันก่อน ยังไม่ได้กินข้าว
<laughs> โดนโดนกินเท่านึงพี่น้อง
ค่อยเป็นค่อยไป
โดนโดนเท่านึงเนาะ
ผู้ใดมากัดสวดกัน
อืม มามาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันครับ
เอาอยู่
นี่แบบสุกก็มีนะ
แก้ข่าว
ถ้าสุกใครอยู่ถ้าดิบๆนี่ว่า
เอ้ยเป็นยังไงคือว่าแน่นอน
หืม
หอยนะ
มีฮอด มีเฮียวบอยน้ำแดงพร้อมติ
ก็อย่างอื่นมันกินคนละแนวกันหรือวะ
มันกินกันแหละหอย หอยนางรมมัน
อืม เอา ก็คงสิตามเนี่ยเนาะพี่น้องกับข้าวเที่ยงมื้อนี้เนาะ หลังจากกลับมาจากตลาดพี่น้อง
อุ้ยหอยนางรมไปเห็นในซูเปอร์อเมริกาเนี่ยแล้วขายแพงกว่าดอกเบี้ย เป็นเงินไทยเขาตัวหนึ่งจะว่าจากร้อย
ว้าย
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้า
พอฝ่ามือน่ะแต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่แต่ว่ามันแพงเกิน
ว้ายเป็นเงินฝรั่ง
พ้อกันใหม่ครับผมสำหรับ
มันตีอยู่เมืองไทยเนาะบ่ใช่เงิน
ชีวิตแรงงานไทยในไต้หวันเนาะพี่
บ่แนวอื่นก็
ฝรั่ง
น้องเนาะ
บ่แพงดอกมีหอยนางรมแพงหลาย
ฝากช่องบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแถนเด้อพี่น้องเด้อ
แต่อยู่เมืองไทยหอยนางรมก็แพงจากหนึ่งเงิน
ที่
เอ้ย
ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น
หอยนางรมแพงกว่ากุ้งหอยกินล่ะ
ป้าเขาว่าผู้มันไปไทยว่าป้าแพงกว่าดอก
ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
ว่าได้ตัวสดมันเขางัดออกมาใหม่มันแพงแน่
ร่ำรวยร่ำรวยนำกันสุขุสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ